กับเรนจ์ของความสัมพันธ์นะคะ วันนี้เราจะเรียนโดเมนกับเรนจ์ของความสัมพันธ์ โดเมนกับเรนจ์ของความสัมพันธ์นะคะ ถ้าในหนังสือมันก็จะอยู่ในหน้าที่แปดนะลูกนะ ถ้าในหนังสือมันก็จะอยู่ในหน้าที่แปดนะคะ อ่า ถ้าใครมีหนังสือก็ให้เปิดหน้าที่แปดตามไปด้วยนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีหนังสือก็ดูพร้อมคุณครูนะลูก ไม่มีปัญหานะคะ ดูพร้อมคุณครู คุณครูอธิบายไป นักเรียนก็ฟังไป จดบันทึกไปด้วยนะคะ จะได้เข้าใจนะคะ จดบันทึกไปด้วยจะได้เข้าใจนะคะ อ่า ถ้าไม่จดบันทึกก็ให้ตั้งใจฟังนะคะ ให้ตั้งใจฟังนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้มันเปิดเรียนแล้วนะลูก อ่า อาจจะมีเสียงแทรกจากคุณครูท่านอื่นมาบ้าง แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ อ่า ไม่เป็นไรนะคะ ให้ฟังเสียงคุณครูให้ชัดเจน ใครฟังไม่ทัน ใครไม่ได้ยินก็ให้แจ้งคุณครูนะคะ คุณครูอาจจะไม่ได้ยินเสียงพวกเธอ เพราะว่าเนื่องจากว่า อ่า ในห้องพักครูนี้คุณครูหลายท่านเขาก็ทำงานกันนะคะ บางคนก็สอนออนไลน์ข้างๆคุณครูก็มีนะคะ เสียงมันอาจจะแทรกเข้าก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็พยายามตั้งใจฟังนะคะ อ่า วันนี้เราจะเรียนโดเมน และเรนจ์ของความสัมพันธ์นะคะ โดเมนและเรนจ์ของความสัมพันธ์ และเรนจ์ โดเมนและเรนจ์ของความสัมพันธ์ของเรนจ์ โดเมนและเรนจ์ของความสัมพันธ์ อ่า วันนี้เราจะเรียนหัวข้อโดเมนและเรนจ์ของความสัมพันธ์นะคะ โดเมนและเรนจ์หายังไง อ่า เราไปดูบทนิยามก่อน บทนิยาม โดเมน แล้วก็เรนจ์นะคะ เขาบอกว่าให้ R ให้ R นะคะ เป็นความสัมพันธ์จากเซต A ไปยังเซต B เป็นความสัมพันธ์ นะคะ จากเซต A ไปยังเซต B อันนี้เราเรียนในคาบที่หนึ่งแล้วใช่ไหมคะ เป็นความสัมพันธ์จากเซต A ไปยังเซต B ก็คือ A คูณ B หรือว่า B คูณ A ถ้า A คูณ B ก็คือเซตสมาชิกตัวหน้าเป็นของ A สมาชิกตัวหลังเป็นของ B ใช่ไหมคะ แต่ถ้า B คูณ A ก็สมาชิกตัวหน้าเป็นของ B สมาชิกตัวหลังเป็นของ A อ่า อยู่ที่ว่าคุณครูเอาเซตไหนขึ้นก่อนนะคะ เราก็จับคู่ไปแต่ละตัวจับคู่ไปเรื่อยๆจนครบทุกตัว อันนั้นก็คือความสัมพันธ์แบบ A คูณ B หรือว่า B คูณ A นะคะ อ่า ถัดไปโดเมน โดเมนของความสัมพันธ์ R นะคะ โดเมนของความสัมพันธ์ R ก็คือ คือเซตของสมาชิก นะคะ เซตของสมาชิกตัวหน้า เซตของสมาชิกตัวหน้าของคู่อันดับทั้งหมดใน R ของคู่อันดับ ทั้งหมด นะคะ ใน R ใน R โดเมนก็คือเซตของสมาชิกตัวหน้าของคู่อันดับทั้งหมดใน R นะคะ เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ นะคะ เขียน แทนด้วย สัญลักษณ์ อ่า ตัว D ใหญ่ห้อยด้วย R เล็กนะคะ ตัว D ใหญ่ห้อยด้วย R เล็ก อันนี้เขาเรียกว่าโดเมนนะลูกนะ ถ้าหนูเห็นสัญลักษณ์แบบนี้ก็ให้เรารู้ทันทีว่าตัว D ใหญ่ห้อยด้วย R เล็ก อันนี้ก็คือโดเมนนะคะ โดเมนของความสัมพันธ์ R นะคะ อ่า ถัดไป range range ของ R นะคะ ก็คือ เซตของสมาชิก เซตของสมาชิกตัวหลัง นะคะ เซตของสมาชิกตัวหลังของคู่อันดับ ของคู่อันดับทั้งหมด ทั้งหมดใน R นะคะ range ก็คือเซตของสมาชิกตัวหลังนะคะ เซตของสมาชิกตัวหลังของคู่อันดับทั้งหมดใน R นะคะ เราจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ เขียนแทนด้วย สัญลักษณ์นะคะ R ใหญ่ห้อยด้วย R เล็กแบบนี้นะคะ ถ้านักเรียนเห็น R ใหญ่ห้อยด้วย R เล็กนะคะ ให้เรารู้ทันทีเลยว่ามันเป็นเรนจ์ของความสัมพันธ์ R นะคะ อันนี้คือเรนจ์ของความสัมพันธ์ R อ่า เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ เรามาดูตัวอย่าง ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่าง อ่า คุณครูกำหนดความสัมพันธ์ R มาให้นะคะ คุณครูกำหนดความสัมพันธ์ R มาให้แบบ แจกแจงสมาชิกนะคะ แบบแจกแจงสมาชิกก็คือให้มาแบบเป็นคู่อันดับ คู่อันดับของใครของมันเลย อย่างเช่น คู่อันดับ คู่แรกนะคะ คู่อันดับ หนึ่ง สอง นะคะ คู่อันดับ หนึ่ง สาม คู่อันดับ สอง สาม สี่ หนึ่ง นะคะ คุณครูให้มาสี่คู่ด้วยกัน อันนี้เขาเรียกว่าความสัมพันธ์แบบแจกแจงสมาชิกนะคะ R ก็คือความสัมพันธ์ คือเซตของคู่อันดับคู่แรกก็คือคู่อันดับ หนึ่ง สอง นะคะ คู่ถัดไปก็คือ หนึ่ง สาม สอง สาม แล้วก็คู่สุดท้ายก็คือคู่ สี่ หนึ่ง นะคะ อ่า คุณครูให้หา จงหาโดเมน และเรนจ์
ดูข้อมูลใน
จงหาโดเมน
ตารางช่วง
และเรนจ์นะคะ จงหาโดเมน
เช่นตัวอย่างแรกก็คือ
และเรนจ์นะคะอ่ะ
มีชั่วโมงการทำงานมากกว่าเท่ากับสามสิบห้า
เพราะฉะนั้นเราก็หาโดเมนและเรนจ์
แต่น้อยกว่า สี่สิบ
โดเมนหายังไง
นะครับ
เราก็ไปดูตามบทนิยามนะคะ
จำนวนสามคน
บทนิยามที่เขาให้มา
แต่ข้อมูลเป็นช่วงมันต้องไล่จากไป
โดเมนก็คือ
เราไม่ต้อง
โดเมนของ R นะคะก็คือเซต
คนแต่ละคนทำงาน คนละกี่ชั่วโมง
เป็นเซตนะลูกเพราะฉะนั้นต้องเป็น
นะครับ ถ้ามันเป็นจำนวนเต็มก็แล้วไปไม่มีปัญหา
วงเล็บปีกานะคะวงเล็บปีกาเปิดแล้วก็ต้องปิดด้วยนะคะ
แต่ทีนี้โดยส่วนใหญ่
ถ้าเปิดแล้วก็ต้องปิดด้วย
มันจะเป็นทศนิยมด้วย
เป็นเซตของสมาชิกตัวหน้า
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราทำ เห็นไหมครับ
นะคะ
ถ้าเราไม่
เซตของสมาชิกตัวหน้า
ไม่สนใจอะไรเลยนะครับตรงนี้
ของคู่อันดับทั้งหมดใน R
เราก็กรอก เอาค่าต่ำสุด
ของคู่อันดับทั้งหมดใน R
ค่าน้อยสุด และค่ามากสุดเป็นตัวหลัก
เพราะฉะนั้นโดเมนเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ตัว
จากนั้นเอาค่านั้น มาเขียนกรอบของ
ตัว D ใหญ่
คำว่าโดเมน
นะคะ ตัว D ใหญ่ห้อยด้วย
อย่างชั้นแรก สามสิบห้าถึงสี่สิบทำไมสามสิบห้าถึงสี่สิบ
R เล็กตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็หา
จำนวนสามคนเพราะว่า
โดเมนของ
ครึ่ง
R
นะครับ
โดเมนของ
ต่อไป
R ก็คือ
สี่สิบถึงสี่สิบห้าหกคนเพราะว่าครึ่ง
สมาชิกตัวหน้าใช่ไหมคะ
อย่างนี้
สมาชิกตัวหน้าของคู่อันดับ
แต่ ในการเขียน
ของคู่อันดับทั้งหมดใน
x โปรแกรม
R สมาชิกตัวหน้าเราก็ไปดู
เขาจะใช้ของล่างข้างบน
คู่ที่แรกคู่หนึ่ง
ของล่างของชั้นข้างบนของชั้น
คือคู่หนึ่งสอง
มาสร้างเป็นค่าของมัน
สมาชิกตัวหน้าก็คือเลขเลขหนึ่งใช่ไหมคะ
นะครับ เราจะมาดูว่า
สมาชิกตัวหน้าก็คือเลขหนึ่ง
ของล่างของบนทำยังไง
เพราะฉะนั้นสมาชิกตัวหน้าของเราตัวแรกก็คือเลขหนึ่ง
คือให้ใส่ไอดีห้านะครับชี้ A ตรงนี้ A
ถัดไปคู่ถัดไปหนึ่งสาม
ดูนะครับครูจะสรุปให้เข้าใจสั้นๆว่าเราจะ
สมาชิกตัวหน้าก็คือเลขหนึ่งนะคะคู่ถัดไปสองสี่
ค่าข้างบน
สมาชิกตัวหน้าก็คือเลขสอง
นะครับ เดี๋ยวรอภาพมา
นะคะ
ขึ้น
คู่ถัดไปสี่หนึ่งสมาชิกตัวหน้าก็คือเลข
แต่หน้าจอก่อนนะครับ เราต้องรอข้อมูล
สี่เพราะฉะนั้นสมาชิกตัวหน้าของคู่อันดับทั้งหมดใน R ก็คือเลขหนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ นะคะ สมาชิกตัวหน้าทั้งหมดของคู่อันดับใน R ก็คือ
รอสักครู่ทีนี้
เลขหนึ่ง
ก็มี
หนึ่งสองสี่
ก่อน ก็มีตัว
เราจะสังเกตเห็นว่าเลขหนึ่งตัวนี้
คือ นักเรียน
เลขหนึ่งตัวแรกกับเลขหนึ่งตัวที่สองซ้ำกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันมีตัวเลขซ้ำกัน ซ้ำสองตัว ซ้ำสามตัว ซ้ำสี่ตัว ห้าตัว หกตัวก็ช่าง ซ้ำกี่ตัวก็ช่าง ในการเขียนให้เขียนแค่ตัวเดียวพอนะคะ ซ้ำกี่ตัวก็ช่าง ในการเขียนให้เขียนแค่ตัวเดียวพอนะคะ และเวลาเขียนให้เราไล่จากตัวเลขน้อยไปหาตัวเลขมากนะคะ และเวลาเขียนให้เราไล่จากตัวเลขน้อยไปหาตัวเลขมากนะลูกนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้โดเมนของความสัมพันธ์ R ก็คือเซตของสมาชิกตัวหน้า เซตของสมาชิกตัวหน้าในที่นี้ก็คือเลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่ง หนึ่งซ้ำกันก็เขียนแค่ตัวเดียวพอ ถัดไปคือเลขสอง แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือเลขสี่นะคะ เราก็จะได้โดเมนออกมาเป็นแบบนี้ หน้าตาเป็นแบบนี้ โดเมนก็คือสมาชิกตัวหน้านะคะ อ่ะ ถัดไปเราจะหาเลนจ์บ้าง เรนจ์ของ R
อ่าโอเค
เรนจ์ของ R นะคะ
ดูนะครับ เด็กอยู่ไหน
เรนจ์ของ R ก็คือเซตนะคะ เซตเหมือนกัน เซตของสมาชิกตัวหลังนะลูกนะ เซตของสมาชิกตัวหลังของคู่อันดับทั้งหมดใน R นะคะ เซตของสมาชิกตัวหลังของคู่อันดับทั้งหมดใน R เขียนแทนด้วย R ใหญ่ห้อยด้วย R เล็กนะคะ R ใหญ่ห้อยด้วย R เล็ก ห้อยนะลูกไม่ได้เขียนบรรทัดเดียวกันนะคะ เขียนห้อยนะลูกนะ R ใหญ่ห้อยด้วย R เล็ก เพราะฉะนั้นเราไปดูซิในแต่ละคู่สมาชิกตัวหลังของเรามีเลขอะไรบ้าง อ่ะดูคู่แรก หนึ่ง สอง เพราะฉะนั้น สอง เป็นสมาชิกตัวหลังได้สองนะลูกนะ ถัดไปได้สาม ถัดไปได้สาม แล้วก็ถัดไปได้หนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นสมาชิกตัวหลังของเราก็คือมีเลข สอง สาม สาม แล้วก็หนึ่งใช่ไหมคะ อ่า สมาชิกตัวหลังนะลูกนะ สอง สาม สาม แล้วก็หนึ่ง สาม เราจะสังเกตเห็นว่า สาม ตัวที่สองกับ สาม ตัวที่สาม ในวงเล็บนะคะ มันซ้ำกัน เพราะฉะนั้นเขียนแค่ครั้งเดียวพอนะคะ เพราะฉะนั้นเขียนแค่ครั้งเดียวพอนะคะ ไล่จากน้อยไปหามากนะคะ เวลาเขียนให้เราไล่จากตัวเลขน้อยไปหาตัวเลขมาก เพราะฉะนั้นตัวเลขที่น้อยที่สุดในเลขนี้ก็คือเลขหนึ่งใช่ไหมคะ ตัวเลขที่น้อยที่สุดก็คือเลขหนึ่ง ตัวเลขถัดมาก็คือเลขสองในคู่ที่หนึ่งใช่ไหมคะ เลขสองในคู่ที่หนึ่ง ตัวเลขถัดมาก็คือเลขสาม สามซ้ำกันสองตัวก็เขียนแค่ตัวเดียวนะคะ
เราเห็นหน้าจอยัง
เพราะฉะนั้นเราก็จะได้โดเมนออกมาเป็นเซตของหนึ่งสองสี่
หน้าจอขึ้นอยู่นะ
เรนจ์ก็จะได้ออกมาเป็นเซตของหนึ่ง
ที่สองให้เราดูตารางข้างล่างนะครับ
สอง สาม นะคะเพราะฉะนั้น
ดูช่วงคะแนนแปดสิบห้าถึง
เราก็จะ
เก้าสิบสาม
หาโดเมนกับเรนจ์ของความสัมพันธ์ที่เขากำหนดให้มาแบบแจกแจงสมาชิกได้
อัตรา ขอบล่างขอบบนขอบล่าง มันจะลดลงไปศูนย์จุดห้า
ในรูปแบบแบบนี้นะคะตัวอย่างแรกใครไม่ทันมีไหมลูก
ขอบบนจะเพิ่มไปศูนย์จุดห้านะครับ และเราสังเกต
ตัวอย่างแรกใครไม่ทันมีไหมคะ
เราสังเกตนะครับ เราสังเกตว่าขอบล่างกับขอบบนชั้นที่อยู่ติดกัน
อ่า ทันนะคะเงียบกริบแสดงว่าทันนะลูกนะอ่า
ค่าเดียวกัน
ถัดไปดูตัวอย่างถัดไปตัวอย่างที่สอง
ตัวสี ตัวปลายสีเหลือง ตัวขอบล่างขอบบนนะครับนักเรียนสังเกตนะครับว่า ขอบล่างขอบบนชั้นที่อยู่ติดกันโอเคขึ้นมาแล้วจะมีค่าเดียวกันมีแค่นี้ขอบล่างขอบบน ดูนะครับเราจะทำให้ขอบล่างขอบบนให้ชัดนักเรียนมันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นให้ดูที่มามันนี้ได้ว่าขอบล่างขอบบนจะเรียงกัน นะครับ โอเคเข้าใจนะครับ
ข้าวใช่ไหมครับ
อ่าเมื่อได้ตารางแล้วนะครับเมื่อได้ขอบล่างขอบบนแล้วเรามาสร้างแผนภาพ histogram ใหม่ เนาะ
ใช่ครับ
สร้างแผนภาพ histogram ใหม่ ทีนี้ ในช่องคะแนนเราเอาขอบล่างขอบบนมาแทน ค่าน้อยค่ามากนะครับ
อ่า เรามาดูตัวอย่างที่สองนะคะตัวอย่างที่สองนี้เขาบอกว่าให้
รอสักครู่นะโจทย์ไป
A นะคะ ให้ A เท่ากับเซตของลบสอง
เอ
ลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง นะคะ และกำหนดความสัมพันธ์
ครับ
R บนเซต A ก็คือ R เท่ากับ
เลขสองเก้า
คู่อันดับ x y เป็นสมาชิกของ
หนึ่งหนึ่ง
A คูณ A โดยมีเงื่อนไขว่า y เท่ากับ
ใส่ที่จะเรียก
x กำลังสองนะคะ โจทย์ข้อนี้เขาถามหาโดเมนกับเรนจ์นะคะ
คนละหอดเนาะเดี๋ยวที่ ไป
โจทย์ข้อนี้เขาถามหาโดเมนกับเรนจ์นะลูกนะ
เดี๋ยวเราหาโจทย์ข้อหนึ่ง
อ่ะก่อนอื่น
ชื่อเลย
โจทย์ข้อนี้จะแตกต่างจากตัวอย่างแรกนะลูกนะ ตัวอย่างแรกคุณครูให้ความสัมพันธ์ R มา
สองขีด
แบบ แบบแจกแจงสมาชิกใช่ไหมคะ ก็คือแบบรู้ว่าคู่ไหนคู่กับคู่ไหน เราก็หาโดเมนกับเรนจ์ได้ง่ายใช่ไหมคะ แต่ในที่นี้ตัวอย่างที่สองนี้คุณครูให้มาเป็นแบบบอกเงื่อนไขนะลูกนะ แบบบอกเงื่อนไขก็คือ x ไอ้ r เท่ากับคู่อันดับ x y โดยที่ x y นี้อยู่ในเซตของ a คูณ a โดยที่มีเงื่อนไขว่า y เท่ากับ x กำลังสอง เพราะฉะนั้นเราต้องแทนค่า เราต้องแทนค่าเพื่อ
เรียกใส่รอบ
หาความสัมพันธ์ เพื่อเขียนในรูปแบบแจกแจงสมาชิกก่อนนะคะ
โอเค เรามาดูนะครับ
อ่าเวลาจะแทนค่าหายังไง เวลาจะแทนค่าหายังไง
การที่จะแทนค่าก็จะยังเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่
ก็คือให้เราแทนค่า y แทนค่า x
ขอบเขตของแต่ละแท่งนั้นจากที่เราใช้วงเกต
นะคะ ให้เราแทนค่า x
เราก็จะมาใช้ขอบล่างขอบบนแทน
เพื่อหาค่า
ครับ
y
ทีนี้
เพื่อหาค่า
เรามาดูตัวอย่างที่สามเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับว่า
y เราจะแทนค่า x แทนยังไง
เราดูจากกราฟที่โปรแกรมนะ
เราจะแทนค่า x เราจะแทนยังไง
ครับโปรแกรม
เราก็ไปดูโจทย์
ได้วิเคราะห์
เราก็ไปดูโจทย์ เขาบอกว่า
ครับ
x
อย่างข้อหนึ่ง
y นะคะ r เท่ากับคู่อันดับ
อย่างข้อหนึ่งนะครับ
x y โดยที่ x y นี้เป็นสมาชิก
เป็นกราฟนะครับเป็นปริมาณการ กินน้ำอัดลมดื่มน้ำอัดลมนะครับของนักเรียนในรอบหนึ่งสัปดาห์
ของเซต A คูณกับเซต A เพราะฉะนั้นเราก็ไปดูเซต A ของเราเขาให้เลขอะไรมาอ่าเซต A
เป็นอย่างไรครับนักเรียนกินอัดลมเป็นอย่างไร ขอแยกชายหญิงครับแยกชายหญิง
อยู่ในบรรทัดแรกนะลูก
แกนตั้งเป็นจำนวนนักเรียนที่กิน
เซต A อยู่ในบรรทัดแรกเซต A ก็คือมีเลขลบสอง
แกนนอนเป็นจำนวนกระป๋อง
ลบหนึ่ง
ครับก็ดื่มกี่กระป๋องในสัปดาห์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งสอง นะคะเพราะฉะนั้นเราก็แทนค่า
อ่าข้อนี้นะครับเขาถามว่า
x เป็นเลขที่เขากำหนดมานะคะ
นักเรียนจำนวนมากที่สุด ดื่มน้ำอัดลม
เราก็แทนค่า x เป็นเลขที่เขากำหนดมา
กี่กระป๋องในหนึ่งสัปดาห์
ก็คือแทน x เป็นตัวเลขแรกในเซตของ
กระป๋องนะครับมากที่สุดเราดูครับ
A ด้านบนก็คือ x เป็นลบสองตัวแรกนะคะ
นักเรียนมากสุดกี่คน มากสุดก็คือนักเรียนชายนะครับ
x เป็นลบหนึ่ง
แปดคน ดื่ม
นะคะ
น้ำอัดลมก็คือได้ร้อยสิบขวดู
x เป็นศ x เป็น หนึ่ง แล้วก็สุดท้ายก็คือ x เท่ากับสองนะคะ ก็คือจากเซต A ที่เขากำหนดให้มา เขากำหนดมา ห้า ตัว เราก็แทนไป ห้า ตัวเหมือนกัน เขากำหนดมา สาม ตัวก็แทนแค่ สาม ตัวนะคะ แต่ในโจทย์ข้อนี้เขากำหนดมา ห้า ตัว เราก็แทน ห้า ตัว อ่ะ คุณครูให้ x เท่ากับลบสองนะคะตัวแรก
ข้อสอง นะครับเราสรุปลักษณะน่าสนใจ
ให้ x เท่ากับลบหนึ่งตัวที่สองให้
นี้ก็ไม่มีอะไรครับน่าสนใจเนาะ
x เท่ากับศูนย์ ให้ x เท่ากับหนึ่ง แล้วก็ให้ x เท่ากับสองถัดไป
ก็อย่างเช่นสรุปว่านักเรียนหญิงดื่มน้ำจำนวนน้อยที่สุดก็คือหนึ่งกระป๋องมากที่สุดเก้ากระป๋อง
เราจะหาค่า y หาค่า y หายังไง เราก็ไปดูโจทย์
นักเรียนชายน้อยสุดห้ากระป๋องมากสุดสิบสี่กระป๋องอย่างนี้ก็ได้นะครับ
อีกรอบหนึ่ง โจทย์เขามีเงื่อนไขอยู่บอกว่า r เท่ากับคู่อันดับ x y โดยที่ x y นี้อยู่ในเซตของ A คูณ
เราดูคร่าวๆหมายถึงว่านักเรียนหญิงดื่มน้ำจำนวนน้อยกว่านักเรียนชายใช่ไหมครับอันนี้คือสรุป
A โดยมีเงื่อนไขว่า y เท่ากับ
แล้วแต่เราจะสรุปนะครับแต่เวลาถ้าเกิด
x กำลังสอง นะคะตรงนี้นะลูก ตรงนี้นะคะที่เราจะแทนค่าลงไป
เราไปดูข้อเท็จจริง ว่า
เขาบอกว่า
มันถูกต้องหรือไม่นะครับเกิด
y เท่ากับ
ลักษณะอย่างนี้
x กำลังสอง
ครับ
เพราะฉะนั้น y เท่ากับ x กำลังสอง
ทีนี้การนำเสนอแบบแผนภาพแบบที่สองนะครับก็คือแผนภาพจุด
เราก็แทนค่า y อ่าแทนค่า x เพื่อหาค่า y นะคะ เพราะฉะนั้น
แผนภาพจุดนะครับก็มาจาก
y เท่ากับ x กำลังสอง
ตารางความถี่นั่นเองนะครับจากตารางความถี่
แต่ x ของเราบรรทัดแรกเราให้เท่ากับลบสองใช่ไหมคะ
หรือคล้ายๆกับ
เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ออกมาเป็น y เท่ากับ
ฮิสโตแกรม เพียงแต่ไม่ใช้ตาแท่งจะใช้จุดแทนจำนวน
ลบสองยกกำลังสอง อ่าเราก็แทนค่าลงไปนะคะ
นะครับ
แทนค่าลงตรงนี้นะลูกนะ
ใช้จุดแทนจำนวน
แทนค่าลงตรงนี้นะคะ
เราดูนะครับอันนี้คือการแข่งขัน
อ่า y เท่ากับ x กำลังสองเพราะฉะนั้นแทน x เท่ากับลบสองก็จะได้ y เท่ากับลบสอง
กีฬาฤดูหนาวนะครับก็เดี๋ยวนะเราจะขยายหน้าจอให้เรา
ยกกำลังสอง
แป๊บนึง
ลบคูณลบได้บวกใช่ไหมคะ
มันเป็นการแข่งขันกีฬาฤดูหนาวนะครับ
สอง ยกกำลังสองก็คือสองคูณกันสองตัว สองคูณสองได้สี่เพราะฉะนั้น
การแข่งขันกีฬาฤดูหนาว
สอง ลบสอง ยกกำลังสอง ก็เลยได้ออกมามีค่าเท่ากับสี่นะลูกนะ
ให้เราดูนะครับว่ามันเป็นการแข่งขัน จำนวนเหรียญทองที่แต่ละประเทศได้รับ
ลบสองยกกำลังสองคูณกันออกมาก็เลยมีค่าเท่ากับสี่
จำนวนยี่สิบ ประเทศ
คุณครูถามว่า สี่ อยู่ในเซตของ
จากข้อมูลจากข้อมูลเราสามารถนำมาเขียนเป็นตาราง
A ไหมลูก สี่ อยู่ในเซตของ A ไหมคะ อ่าไม่อยู่ใช่ไหมคะ
ความ
เพราะว่า A ของเราเซตของ A บรรทัดแรกของเรามีแค่
ตารางความถี่ได้นะครับ
ลบสอง ลบหนึ่ง ศูนย์หนึ่งสองไม่มีเลขสี่นะคะเพราะฉะนั้น
นะครับตารางความถี่ได้ ก็คือ จะมีจำนวนเหรียญทองที่ได้รับตั้งแต่หนึ่งเหรียญสองเหรียญสามเหรียญสี่เหรียญห้าเหรียญหกเหรียญเจ็ดเหรียญ
ตัวนี้คู่นี้เราก็เลยใช้ไม่ได้นะคะเพราะว่าเงื่อนไขเขาบอกว่า x y ตัวนี้ต้องอยู่ในเซตของ
หนึ่งเหรียญแปดเหรียญเก้าเหรียญสิบเหรียญและสิบสี่
A คูณ A แต่ A ของเราไม่ได้มีเลขสี่เพราะฉะนั้น
เราก็มาดูว่าหนึ่งเหรียญทอง
คู่แรกของเรา
มี
x ลบสอง y เท่ากับสี่ก็เลยใช้ไม่ได้นะลูกนะคู่นี้ก็เลยใช้ไม่ได้นะคะ
เรามาดูเหรียญทองมีเจ็ดประเภทอย่างนี้ จากตารางความถี่เรามาเขียนแผนภาพ
อ่าถัดไป
เรามาเขียนเป็นแผนภาพได้นะครับ
เราหาค่าถัดไป x
ภาพจุด
เท่ากับลบหนึ่ง
หนึ่งเหรียญทองมีเจ็ดประเภทแต่ละประเทศมี
x เท่ากับลบหนึ่งเพราะฉะนั้นแทน
นะครับ
แทนค่า x เพื่อหาค่า
สองเหรียญทองสามประเทศชายสามจุด
y y เท่ากับ x กำลังสองเพราะฉะนั้นก็คือลบหนึ่งยกกำลังสอง
นะครับ คนสุดท้ายสิบสี่ประเทศมีสอง สิบสี่เหรียญทองมีสองประเภท
ลบคูณลบได้บวก
ชายสอง
สอง หนึ่ง ยกกำลังสองก็คือหนึ่งคูณกันสองตัว
จากภาพจุดเราจะเห็นว่า ชัดเจนครับว่า
หนึ่งคูณหนึ่งได้
หนึ่งเหรียญทองมีจำนวนมากที่สุด
หนึ่งนะลูกนะ หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งไม่ใช่หนึ่งยกกำลังสองได้สองนะคะ
แล้วก็มีสามประเภท ได้เหรียญทองมากที่สุด
หนึ่งยกกำลังสองก็คือหนึ่งคูณกันสองตัวก็คือหนึ่งคูณหนึ่ง
นักเรียนสังเกตเกตนะครับ
ได้หนึ่งนะคะ อ่า คุณครูถามว่าหนึ่งอยู่ในเซตของ
ภาพที่เราเห็นได้
A ไหม
นะครับ ค่าไหนเป็นศูนย์นะครับ
อ่า หนึ่ง อยู่ในเซตของ A ใช่ไหมคะ ก็คือตัวนี้ใช่ไหมลูกลบสอง
เป็นศูนย์หนึ่งหกเหรียญทองสิบเหรียญทองสิบแปดสิบสาม
ลบหนึ่งศูนย์หนึ่งสองเพราะฉะนั้นหนึ่ง อยู่ในเซตของ
และสิบห้าเหรียญทอง
A เพราะฉะนั้น คู่นี้ก็เลยใช้ได้นะคะ
มันจะไม่มีแบบข้ามจุดไม่ไม่มีจุด
คู่นี้ก็เลยใช้ได้นะลูกนะ
ทีนี้ขอบเขต
คู่นี้ก็เลยใช้ได้นะ
เราก็เอาค่าไหนเป็นค่าสูงสุด
เพราะฉะนั้นอ่า
มาดู
เราได้คู่แรกไปแล้ว
แบบข้ามจุด
เราก็หาคู่ถัดไปเรื่อยๆนะคะ
มัน
หาคู่ถัดไปเรื่อยๆ
มันจะ
อ่า ตัวที่สาม
ใช้ในกรณีที่ข้อมูลไม่เยอะนะครับ
แทน x เท่ากับศูนย์
ค่าที่เป็นไปได้ไม่เยอะ
แทน x เท่ากับศูนย์อ่า
นะ
แทน x เท่ากับศูนย์
ดูยี่สิบห้า
y จะเท่ากับ
ค่า
x กำลังสองจากโจทย์ด้านบนที่เขากำหนดให้เพราะฉะนั้นก็คือศูนย์
มันก็จะเยอะนะครับ คุณครูนำตัวอย่างเห็นไหมครับเขาให้
ยกกำลังสอง
ข้อมูลการออกกำลังกายชั่วโมง
ศูนย์ ยกกำลังสอง ก็คือ ศูนย์ คูณกันสองตัว
ให้มา
ศูนย์คูณศูนย์
ภาพนะครับ
ได้
เราจะพบว่า
ได้ศูนย์ ใช่ไหมคะ ศูนย์ คูณศูนย์
มี
ได้ ศูนย์
การออกกำลังกายที่สี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์มีหนึ่งคน
ศูนย์ อยู่ในเซตของ A ไหมลูก
มากสุดสิบสองชั่วโมงต่อสัปดาห์สองคนนะครับให้มาดูภาพแล้วก็ตีความหมายทั้งหมด
อ่า ศูนย์ อยู่ในเซตของ A ใช่ไหมคะตัวกลางเลยใช่ไหมคะศูนย์ อยู่ในเซตของ A เพราะฉะนั้นคู่นี้ก็เลยใช้ได้เหมือนกันนะคะคู่นี้ก็เลยใช้ได้เหมือนกัน
นะครับ มี ออกกำลังกายเจ็ดชั่วโมงสองคนห้าชั่วโมง
x ศูนย์ y ศูนย์นะคะ
หนึ่งคน
อ่า ถัดไปแทนค่า x ถัดไปแทน
หนึ่ง
x เป็นเลขหนึ่ง
และสองชั่วโมงอยู่อย่างละสามคนอย่างนี้เป็นต้นเราต้องตีความหมายให้ละเอีย
แทน x เป็นเลขหนึ่ง อ่าหาค่า
ดนะครับเวลาสนามสรุปเล่าเราก็หาตัวสรุป
y y เท่ากับ x กำลังสอง ก็คือหนึ่งกำลังสอง หนึ่งคูณหนึ่งได้
ทีนี้ เนื้อหาวันนี้มีแค่นี้นะครับต่อไปครูจะให้พวกเราดู
ได้หนึ่งใช่ไหมคะเมื่อกี้ คุณครูบอกแล้วว่า หนึ่ง อยู่ในเซตของ A
นะครับเดี๋ยวสำหรับ
เพราะฉะนั้นก็จะได้ออกมาคู่
นี้มีนะครับ
x หนึ่ง y หนึ่งก็จะอยู่ในเซตของ
เอาแบบฝึกหัดนี้ดู
A ด้วยนะคะ
สำหรับแบบฝึกหัดนี้มีสองข้อ
อ่า ตัวสุดท้ายแทน x เป็นเลขสอง
ข้อแรกนะครับ
ตัวสุดท้ายแทน
ข้อแรก
x เป็นเลขสอง y เท่ากับสองกำลังสอง
เราจะต้องเขียนที่ตำแหน่ง แต่
ก็คือ สองคูณกันสองตัว
ระวังให้ดี
สอง คูณ สองเท่ากับ
โจทย์ให้ความถี่สะสมมา
สี่ใช่ไหมคะสอง คูณ สอง เท่ากับ สี่ สี่อยู่ในเซตของ
เราก็มา